สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่หางานสมัครงาน กลับมาพบกับเจนอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ค่ะเจนมีตำแหน่งงาน เป็นตำแหน่งงานแม่บ้านนะคะ รายได้อยู่ที่ 20,000 บาท มีสวัสดิการหอพักมาฝากกัน ก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เจนด้วย ส่วนใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามมาด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดตำแหน่งงานดีๆที่เจนได้นำมาอัปเดตให้ สำหรับวันนี้นะคะ เจนได้นำตำแหน่งของทางบริษัทเอเชียสปอร์ตจำกัดนะคะ อยู่ที่ อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี ประกาศรับสมัครแม่บ้าน รายได้นะคะ เริ่มต้นที่ 15,000 บาทถึง 20,000 บาท โดยครั้งนี้นะคะ เขารับน้อยนะคะ รับเพียง 2 อัตราเท่านั้น ใครที่อยู่แถวปากเกร็ดหรือว่าอยากได้งานแถวปากเกร็ดนะคะ ลองไปสมัครที่นี่กันดูค่ะ หน้าที่หลักๆเลยนะคะ ก็มีหน้าที่เป็นงานแม่บ้านที่เกี่ยวข้องกับยกอาหาร ทำด้วยขออภัยค่ะ ทำทุกอย่างนะคะ ยกเว้นอาหารไม่ต้องทำ เพราะว่า อาหารน่าจะมีแม่ครัวทำอีกอยู่แล้วนะคะ ก็อย่างเช่นหน้าที่ก็จะมีกวาดเช็ดถูล้างจาน แล้วก็มีงานอื่นๆตามคำสั่งนาย ดูแลหมา2ตัวแล้วก็แมว2ตัวด้วย ส่วนคุณสมบัติของผู้สมัครในครั้งนี้นะคะ ขอเป็นเพศหญิง ขยันอดทน ต่อแรงกดดันสูงนะคะ เพราะว่าเป็นคนเสมอต้นเสมอปลายไม่อู้งาน ตอนนายจ้างอยู่นะคะ น่าจะเป็นนายจ้างที่เนียพอสมควรนะคะ ก็ต้องการคนขยันแล้วก็อดทนค่ะ ขอคนซื่อสัตย์สุจริตไม่ลักขโมย ไม่ว่าจะเป็นของกินของใช้ทรัพย์สินใดๆของนายจ้าง ละเอียดรอบคอบมีความรับผิดชอบ แล้วก็ที่สำคัญต้องเป็นคนตรงต่อเวลาด้วย ส่วน สวัสดิการของที่นี่นะคะ ก็จะมีทางบริษัทเขามีหอพักให้นะคะ เป็นหอพักพนักงานในราคาที่ถูก มีโรงอาหารสำหรับพนักงานให้ รวมทั้งยังมีร้านค้าสะดวกในการ ให้เราจับจ่าย ซื้อของใช้นะคะ แต่ว่าเป็นในราคาพนักงานค่ะ ก็คือถูกลงมา และทางบริษัทยังมีรางวัลมอบให้กับสำหรับพนักงานที่ประพฤติดี มีการปรับเงินเดือนให้ทุกๆปีด้วยค่ะ แล้วก็สวัสดิการอื่นๆ เช่นวันหยุดหรือว่าสวัสดิการค่ารักษาอะไรต่างๆที่เราจะได้รับ อันนี้สามารถไปคุยในวันที่สมัครได้เลยนะคะ โดยใครที่สนใจอยากสมัครนั้นวิธีการสมัครวิธีแรกคือสมัครผ่านทางเว็บจ็อบไทย อีกวิธีหนึ่งนะคะ คือสมัครผ่านทางอีเมลของทางบริษัท และอีกวิธีหนึ่งก็คือสมัครด้วยตัวเองที่บริษัทได้เลยนะคะ สำหรับใครที่สนใจอยากไปสมัครนะคะ บริษัทนี้ตั้งอยู่ที่เลขที่ 19/9 หมู่ 6 ตำบลไทรใหญ่ อำเภอไทรน้อย จังหวัดนนทบุรีค่ะ อันนี้เป็นที่ตั้งหลักใหญ่เขานะคะ อยู่ที่ อำเภอไทรน้อย แต่ว่าตอนปฏิบัติงานนะคะ จะปฏิบัติงานแถวตำบล อ้อมเกร็ดนะคะอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนะคะ ก็เจนไม่แน่ใจว่าน่าจะอยู่ใกล้ๆกันนะคะ ก็ลองไปสมัครกันดูนะคะ บริษัทนะคะชื่อว่าบริษัท เอเชียสปอร์ตจำกัดค่ะ อยู่ที่นนทบุรี สามารถไปสมัครกันได้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เจนอาจจะอ่านติดๆขัดๆหน่อยนะคะ วันนี้เป็นอะไรไม่รู้ตั้งแต่เช้าเลยนะคะ ปวดหัวกินยาเท่าไหร่ก็แบบยังไม่ลดเลยนะคะ น่าจะเป็นจากสภาพอากาศที่แปรปรวนด้วย เดี๋ยวก็ร้อน เดี๋ยวก็หนาว เดี๋ยวก็มีฝนนะคะ เจนก็เลยปรับสภาพอากาศไม่ค่อยทัน วันนี้ปวดหัวมากๆ แต่ก็จะพยายามหางานมาอัปเดตให้เรื่อยๆนะคะ ขออภัยที่วันนี้อ่านจะอาจติดๆขัดๆหรือว่าอ่านไม่ชัดนะคะ ต้องขออภัยไว้ด้วยค่ะ หรือใครต้องการให้เจนหางานประเภทไหน สามารถคอมเมนต์บอกเจนได้ ถ้ามีก็จะรีบนำมาอัปเดตให้ทันทีสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ